นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวปาฐกถาในพิธีเปิดศูนย์บริการนักลงทุนและบุคลากรต่างชาติ Thailand Investment and Expat Service Center ศูนย์บริการครบวงจรที่จะอำนวยความสะดวกในการทำธุรกิจด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ และนวัตกรรมดิจิทัลเป็นศูนย์รวมการให้บริการประสานงานด้านการลงทุน บริการวีซ่าและใบอนุญาตทำงาน ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีทองแห่งการลงทุน มีโครงการลงทุนสูงถึง สามพันหนึ่งร้อย โครงการ มูลค่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท โดยศูนย์บริการนักลงทุนและบุคลากรต่างชาติเป็นการทำงานร่วมกันของ สาม หน่วยงาน ได้แก่สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน หรือ บี โอ ไอ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและกรมการจัดหางาน โดยนำบริการของทั้ง สาม หน่วยงานแบบครบวงจรมาไว้ณจุดเดียว ซึ่งจะเป็นศูนย์รวมการให้บริการของศูนย์ประสานงานด้านการลงทุน และศูนย์บริการวีซ่ารวมถึงใบอนุญาตทำงานด้วย เน้นความสะดวกรวดเร็วรวมทางให้คำปรึกษาด้านการลงทุนเพื่ออำนวยความสะดวก และสนับสนุนชาวต่างชาติที่สนใจเข้ามาลงทุนหรือทำงานในประเทศไทย อยู่ที่ชั้น หก และ เจ็ด อาคารวันแบงคอกโซนพาเหรด ถนนพระราม สี่ แขวงลุมพินี เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานครครับ